แบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ทำพิษ ชาวบ้านเดือดร้อน ต้องเดินทางไกลข้ามรางรถไฟไปใช้สิทธิ์ชาวบ้านคิดเอื้อใครหรือไม่ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวบ้านจากตำบลหนองควายควายอำเภอหนองแซงรวมตัวกันแน่น สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระบุรี กกต.สระบุรี เรียกร้องความเป็นธรรมหลังถูกโยกสิทธิ์เลือกตั้งจากเขตเลือกตั้งที่สอง ไปยังเขตเลือกตั้งที่หนึ่ง โดยไม่มีการชี้แจงล่วงหน้าสร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมาก หวั่นเป็นการเอื้อประโยชน์ให้ผู้สมัครบางกลุ่มก่อนการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีตำบลหนองแซงและสมาชิกสภาเทศบาลและในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวบ้านรวมตัวหน้าสำนักงานกกต.สระบุรีร้องขอความเป็นธรรม
การแบ่งเขตระบุ
ช่วงเช้าวันนี้
ในรัฐธรรมนูญนะครับก็ตามเลยนะครับ
ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ว่าท่านไว้แล้วนะครับข้อ
กลุ่มชาวบ้านจากหมู่สาม
สิบสามแล้วก็ข้อสิบสี่
หมู่สี่
นะครับ
บางส่วน
ก็เป็นขั้นตอนนะครับที่องค์กรต้องมีการจัด
หมู่ห้าและหมู่เจ็ดของตำบลหนองควายควายกว่าหนึ่งร้อย คนรวมตัวกันที่หน้าสำนักงานกกต.
เสนอกกตพิจารณากกตก็
สระบุรีพร้อมป้ายข้อความเรียกร้องความเป็นธรรม
กกตชุดใหญ่ เนื่องจากมันเป็นดุลพินิจขององค์กร
บรรยากาศเป็นไปด้วยความตึงเครียดชาวบ้านบางคนตะโกน
นะครับเพราะฉะนั้นเรา เราจะไปวินิจฉัยว่าเราจะแบบไร
ขอให้กกต.กลางลงมาตรวจสอบ
เพียงแต่เราเสนอความเห็นไปได้โทษหรือจะ
ขณะที่บางส่วนเปิดเผยว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่
สั่งจำคุกอะไรเนี่ย อัยการก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโต้แย้งอะไรกับศาลได้นะครับ
สร้างความลำบากให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ต้องเดินทางไกลขึ้นข้ามถนนข้ามทางรถไฟไปยังจุดเลือกตั้งใหม่
เพราะว่ามันเป็นอำนาจเฉพาะตัวของแต่ละ บุคคลเนี่ย มา
ตัวแทนชาวบ้านชี้ไม่โปร่งใส
ประกอบการพิจารณาหรือไม่นะครับอันนี้เอาความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนมาประกอบการพิจารณาหรือไม่นะครับ
หวั่นเป็นเกมการเมืองนายวิรุณภูริเลิศวานิช ตัวแทนชาวบ้านกล่าวว่าการแบ่งเขตครั้งนี้ไม่เป็นธรรมชาวบ้านเคยลงคะแนนในเขตเลือกตั้งที่สองมาตลอดแต่
ซึ่ง ผมก็เชื่อว่าท่านออกชัยน่าจะยังจำได้อยู่ นะครับ
เพราะว่าประชาชนที่ส่งแบบมาหรือว่านำเสนอมาที่นี่
จู่ๆกลับถูกย้ายทั้งหมู่บ้านไปเขตหนึ่ง โดยไม่มีการแจ้งเหตุผลชัดเจนทั้งที่เราเลือกรูปแบบที่สามซึ่งเป็นรูปแบบที่เหมาะสมที่สุดตามที่กกต.เสนอมาแต่กลับมีการตัดสินใจเปลี่ยนไปใช้รูปแบบ
ก็ อยากจะให้ข้อมูลเนี่ยถึงส่วนกลาง ไม่ทราบว่าได้ส่งไปด้วยไหมคะ
แบบที่เป็น
อื่น โดยไม่มีการทำประชาพิจารณ์นี่มันคืออะไรกันแน่พื้นที่ตำบลหนองนาโซ
รายละเอียด เนื่องจากมันมีจำนวนเยอะนะครับเสนอแบบอื่นนะครับ
และตำบลหนองแซงถูกกั้นด้วยทางรถไฟการเดินทางไปใช้สิทธิ์ลำบากขึ้นมากสำหรับชาว
หมายถึงว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยที่
ขอดูข้อมูลข่าวสารจากการประชุม
บ้านโดยเฉพาะคนแก่นี่เป็นการตัดสิทธิ์ทางอ้อมหรือไม่
ได้เตรียมไว้ไหมครับ
ก็คือพรบข้อมูลข่าวสาร
ผอ. กกต.
แล้วก็
สระบุรีแจงทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
แนวทางการสั่งของกกต
นายณัฐวัฒน์ วงศ์อิศรภาค
นะครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระบุรีได้ออกมาชี้แจงต่อกลุ่มชาวบ้าน
ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้หรอกครับว่าเป็นยังไงผมรบกวน นะครับ
ดำเนินการเกี่ยวกับการแบ่งเขตเลือกตั้ง
ว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งครั้งนี้ดำเนินไปตามกระบวนการของกฎหมายทุกประการ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเทศบาลเลขาธิการ
เราได้พิจารณาจากข้อมูลประชากรข้อเสนอของเทศบาลและปัจจัยด้านภูมิศาสตร์ก่อนส่งให้กกต.
พัฒนาการจังหวัดนะครับแล้วก็ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภูมิภาคเขต นะครับ แล้วก็มีผู้เห็นและข้อเสนอแนะต่างๆ
กลางเป็นผู้ตัดสินใจแม้ชาวบ้านจะเลือก รูปแบบที่สามแต่กกต.กลางมีอำนาจวินิจฉัยและปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับหลักเกณฑ์ทางกฎหมายเราไม่ได้ละเลยความคิดเห็นของประชาชนแต่อย่างใด
พร้อมทั้งผลการ เสนอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยเร็ว นะครับเรียงลำดับความเหมาะสมนะครับเราไม่ได้เลือกนะครับเราเรียงลำดับความเหมาะสม
อย่างไรก็ตามคำชี้แจงดังกล่าว
เสนอต่อกกตโดยเร็ว
ยังไม่สามารถคลายความกังวลของชาวบ้านได้หลายคนยังคงตั้งข้อสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวอาจเป็นการเอื้อประโยชน์
นะครับ เราก็ทำหนังสือไปส่วนกลางนะครับเพื่อ ขอให้เปิดเผย
ให้กับผู้สมัครบางกลุ่มหรือไม่
ข้อมูลนะครับ ตาม
ชาวบ้านไม่ยอม เตรียมยื่นหนังสือร้องเรียนถึงกกต.กลางแม้ จะได้รับคำชี้แจงจากกกต.
แต่ณวันนั้น
สระบุรี แต่ชาวบ้านยังคงยืนยันว่า
ทำแบบนี้
จะเดินหน้าร้องเรียนต่อกกต.กลางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อิ้วอย่างเงี้ยคืออะไร
โดยขณะนี้กำลังรวบรวมรายชื่อผู้ได้รับผลกระทบเพื่อนำส่งหนังสือคัดค้านอย่างเป็นทางการหนึ่งในชาวบ้านกล่าวว่า
ถ้าใคร ตรงนี้ไม่เอ่ยชื่อนะคะ ถ้ากล้องวงจรปิดไม่ลบซะก่อน
ถ้าการแบ่งเขตเลือกตั้งครั้งนี้โปร่งใสจริงกกต.กลางต้องลงมาดูพื้นที่ด้วยตัวเอง
ขอดูได้ แล้วก็ การที่มายืนเบียดกับหนูอะ หนูบอกว่า
และรับฟังเสียงของชาวบ้านไม่ใช่ตัดสินใจจากบนหอคอยงาช้างเลือกตั้งเทศบาลครั้งนี้โปร่งใสหรือไม่คำตอบอยู่ที่ประชาชนการแบ่งเขตเลือกตั้งที่ไม่ตระ
จุดประสงค์ที่มา มาแค่ถามเรื่องว่าการแบ่งเขตทำไมเป็นแบบนี้
โวยวายทันทีว่า
งอกับความต้องการของประชาชนกำลังกลายเป็นประเด็นร้อนการเลือกตั้งเทศบาลตำบลหนองแซงในวันที่สิบเอ็ด
อ้างว่า เป็นต่างด้าวก็ต้องย้ายเขตออก ใช่ไหมครับตรงนี้ผมไม่เข้าใจลองลอง present ให้ท่านฟัง
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้จะโปร่งใสจริงหรือ
เขตเดิมเนี่ย มันไม่เกินร้อยละสิบจริง
หรือเป็นเพียงเกม
แต่ว่ามันเก้ากว่าใช่ไหมครับเก้ากว่าแล้วรูปแบบที่เปรียบเทียบเนี่ย
ที่มีการกำหนดผลลัพธ์ไว้แล้ว ชาวบ้านตำบลหนองควายโซจะสามารถทวงคืนสิทธิ์ของตนเองได้หรือไม่
มันน้อยกว่า นะครับรูปแบบที่
ตามที่มาวันนี้นะครับผมเรามาก็มาขอดูรายงานการประชุมของเทศบาลก็คือเป็นกกตของท้องถิ่นนะครับว่ามีการ ส่งแบบที่เราความประสงค์ของชาวบ้านมายังกกตเนี่ยเป็นไปตามที่ชาวบ้านต้องการหรือไม่หรือว่าเป็นความเหมาะสมหรือไม่ซึ่งเราก็ได้เข้ามาดูแล้ว แล้วทาง กกตจังหวัดก็ได้ให้เราเข้ามาดูเอกสารซึ่งเกี่ยวกับการประชุมของคณะกรรมการกกต จังหวัด ตามที่รูปแบบที่ส่งมาก็คือทางกกตประชุมแล้วเห็นรูปแบบที่ชาวบ้าน ให้ให้รูปแบบมาเป็นแบบที่สามเป็นแบบรูปแบบที่เหมาะสมไปยังกกตกลาง ซึ่งเราก็ได้ทำอยู่แล้วว่าตามเป็นไปตามที่ชาวบ้านอยากได้ แต่การที่กกตกลางตัดสินใจลงมายัง ยังยัง แบ่งเขตมานั้นมันไม่ตรงกับความเหมาะสม ซึ่งทำให้ชาวบ้านที่มาวันนี้ อาจจะเดือดร้อนครับเพื่อความ เดือดการเดินทางความเหมาะสมการแบ่งแยกระหว่างชุมชนทำให้อาจจะทำให้เกิดการขัดแย้งภายในชุมชน หลายๆอย่างครับแม้กระทั่งการจุดการเลือกตั้ง นะครับเพราะว่าเนื่องจากภูมิประเทศภูมิศาสตร์ของ เทศบาลตำบลหนองแซงนะครับซึ่งจะแบ่งเขตระหว่างตำบลหนองไวโซกับตำบลหนองแซงออกจากกันโดยชัดเจนโดยการมีทางรถไฟกั้นกลางซึ่งทำให้การสัญจรไปมาระหว่าง เขตตำบลหนองแซงกับตำบลหนองไวโซเนี่ย มันค่อนข้างจะไปลำบาก ผู้สูงอายุเอ่ยอะไรเอ่ยครับและอย่างหนึ่ง การที่ตำบลหนองไผ่โซที่เป็นชุมชนตลาดที่ขนาดใหญ่การแบ่งเขตระหว่างกึ่งกลางผ่ากลางของชุมชนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ผมเกรงว่าจะทำให้ชาวบ้านในชุมชนนั้น ไม่ มีผลกระทบกับการทำให้ กระทบทะเลาะเบาะแว้งกันได้ครับ
ครับจากกรณีที่ชาวบ้านมาร้องเรียน
ครับ
ท่าน ลองอธิบายเป็นไงบ้างครับ
ครับวันนี้นะครับเราก็อธิบายขั้นตอนนะครับการดำเนินการของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับว่าเรามีกระบวนการการ กำหนดรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลอย่างไรนะครับตั้งแต่ขั้นตอนในระดับจังหวัดนะครับการเสนอความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็การพิจารณาของท่านกกตท่านคณะกรรมการแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับซึ่งมีท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือผู้ได้รับมอบหมายเป็นประธานนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็ส่งเรื่องไปให้คณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งท่านเป็นผู้มีอำนาจในการพิจารณานะครับว่าจะเลือกรูปแบบใดเป็นผู้พิจารณาตัดวินิจฉัยนะครับซึ่งท่านก็มีมตินะครับแล้วก็ ลงนามในประกาศ แบ่งเขตเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น สภาเทศบาลนะครับในจังหวัดสระบุรีมาเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราก็อธิบายกระบวนการขั้นตอนนะครับว่าเรารับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนแล้วเราก็นำความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาพิจารณาด้วยแล้วนะครับ ซึ่งการพิจารณาของ ทางคณะกรรมการแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับเราก็นำความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนมาพิจารณาแล้วก็เลือกรูปแบบนะครับ จัดลำดับความเหมาะสมนะครับเพื่อเสนอคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งเป็นผู้มีอำนาจวินิจฉัยนะครับก็เป็นไปตามกระบวนการทุกอย่างเป็นไปตามข้อกำหนดตามกฎหมายทุกประการครับ
แล้วจากกรณีที่ชาวบ้านที่ยังไม่รู้ใช่ไหมที่มีมติไปแล้วกับประชาชนที่ประชาชนส่วนหนึ่งยังไม่ทราบที่มาแบบนี้ผมไม่เข้าใจ
ครับ ประชาชนส่วนหนึ่งนะครับก็เห็นว่ารูปแบบที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ไม่เหลือ
มีมีมติมานะครับจะ อาจจะส่งผลต่อความเดือดร้อนนะครับในการไปใช้สิทธิ์นะครับเพราะว่าอาจจะต้องเปลี่ยนที่ตั้งหน่วยเลือกตั้งนะครับจากเดิม ไปอีกที่หนึ่งนะครับเนื่องจากว่า ย้ายไปอีกเขตหนึ่งนะครับทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอาจจะต้องเดินข้ามถนนนะครับหรือข้ามทางรถไฟหรือว่าอาจจะ ไปทางอ้อมนะครับเพื่อที่จะไปลงคะแนนใช้สิทธิ์นะครับซึ่งตรงนี้เราก็มารับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนะครับเราก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ให้นะครับด้วยการกำหนดหน่วยเลือกตั้งเพิ่มเติมนะครับแต่เรื่องการกำหนดหน่วยเลือกตั้งเพิ่มเติมเนี่ยเป็นอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลหนองแซงนะครับซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนชาวหนองแซงที่เป็นคณะกรรมการนะครับซึ่งตรงนี้ทางกกต.จังหวัดของเรานะครับเราก็จะไปพูดคุยนะครับประสานงานกับทางเทศบาลหนองแซงแล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลหนองแซงเพื่อ ขอหารือเรื่องการกำหนดหน่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนให้ครับ
การแบ่งเขตเลือกตั้ง แยกแยกจากเดิมเนี่ยมันมีผลต่อผู้สมัครและผู้สนับสนุนผู้สมัคร มากน้อยแค่ไหน
คือการแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับผมผมโดยส่วนตัวนะครับก็เข้าใจว่ามันก็จะต้องมีผลต่อการ ลงสมัครรับเลือกตั้งของของผู้สมัครอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพื้นที่ของแต่ละคนก็มีความแตกต่างกันนะครับแต่ในการแบ่งเขตของเรานะครับเราไม่ได้แบ่งโดยลำพังนะครับเราก็ยึดความคิดเห็นนะครับ ของเทศบาลนะครับที่เสนอรูปแบบมานะครับเราก็มาประมวลนะครับดูว่ารูปแบบเป็นไปตามระเบียบกฎหมายหรือไม่นะครับโดยเราไม่ได้ไปคิดเลยว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นของใครนะครับเราก็พิจารณาไป ด้วยความเป็นกลางนะครับแล้วเราก็นำความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนแล้วก็ ความคิดเห็นของทางเทศบาลนะครับมานำเสนอกับคณะกรรมการแบ่งเขตเลือกตั้งแล้วก็คณะกรรมการกกตทุกประการครับเพียงแต่ว่าในในการแบ่งเนี่ยเราเราไม่ได้ไปมองว่าพื้นที่ไหนเป็นของใครนะครับเพราะถามจริงๆคือตัวผมเองนะครับผมก็ไม่ทราบว่าพื้นที่ไหนเป็นของใครนะครับเพราะผมผมไม่ไม่ ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับแต่ว่าก็ได้รับข้อมูลนะครับการแบ่งเขตเนี่ยเราขอข้อมูลมาจากเทศบาลนะครับในการประกอบการแบ่งเขตทั้งสามรูปแบบ